สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย หลายคนบอกว่าสิ้นเดือนเหมือนจะสิ้นใจ แต่มิ้งเองก็คงจะขาดใจเหมือนกันค่ะ ถ้าไม่ได้กระจายกระจายสกู๊ปสุดสีบของหนุ่มเจมส์จิรายุกับสาวเบลล่ารานีให้ทุกคนได้ดูกัน
ลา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  อุ้ยวันนี้ครับเจมใช้เสียงมากไม่ได้ครับเพราะว่าต้องมาซ้อมครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาซ้อมคนเดียวนะครับมาซ้อมกับสาวสวยอีกคนหนึ่งครับแต่ว่าจะเป็นใครนั้นติดตามครับ
แหมเกือบงอนแล้วนะคะเนี่ยก็นึกว่าหนุ่มเจมส์ของเราแอบนัดสาวที่ไหน ที่แท้ก็นางเอกคู่บุญสาวเบลล่ารานีหนึ่งในแขกรับเชิญพิเศษของคอนเสิร์ต Magic James The Concert วันนี้ก็เลยนัดกันมาซ้อมร้องเพลงซะหน่อย แต่งานนี้หนุ่มเจมส์ออกตัวเลยว่าช่วงนี้ร้องไห้หนักมาก เอ้ยซ้อมร้องเพลงหนักมากเลยอะค่ะ
ตอนนี้ก็เรียกว่าซ้อมค่อนข้างหนักมากครับวันนี้เนี่ยก็มากับเบลล่าด้วยวันนี้ก็มาซ้อมกันถึง <laughs> เกือบเที่ยงคืนนะครับวันนี้คิวถึงนะครับก็มีทั้งร้องเต้นครับแล้วก็มีโชว์ด้วยยังมีแบบว่าแอบมีละครด้วยที่เล่นบนเวทีกับเบลล่าครับ
ค่ะ ค่ะ ก็แบบมีเล่นละครกันเป็นคล้ายๆ musical หน่อย
เรียกว่าฟินกันเยอะเลยครับ <laughs> จริงๆแล้วมันเป็น ความพิเศษครับที่เจมอยากจะตั้งใจมอบให้กับแฟนๆทุกคนครับ
ว่าแต่เลือกสาวเบลล่ามาร่วมคอนเสิร์ตทั้งทีอยากจะรู้จริงๆว่าสาวคนนี้มีความ magic ยังไงนะหนุ่มเจมส์ถึงได้เลือกให้มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษ
ก็ได้เป็นคนที่สวยที่สุดในโชว์แล้วล่ะครับ
ๆ <laughs> เพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียว <laughs> สวยกว่าพี่บอยอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าต้องเชิญมาครับเพราะว่าเป็นคนแรกด้วยที่ผมทำงานด้วยในวงการนี้ครับ
ต้องซ้อมแน่นๆเลยอะค่ะก็ไม่อยากแบบไม่อยากให้เจมส์ผิดหวังอุตส่าห์ชวนมา
แค่มาก็สมหวังแล้วครับ ก็มีอย่างที่บอกไปก็มีแบบพี่อย่างพี่บอยต่อพี่เต๋ออะไรอย่างเงี้ยครับที่มาสร้างความสีสันก็ค่อนข้างจะเป็นอันนั้นก็เป็น สร้างความสนุกได้อีกเยอะเลยครับ
แต่จะว่าไปงานนี้แอบมีประเด็นดราม่าเรื่องบัตรคอนเสิร์ตแพงแพงเกินไปอีกแล้วถามจริงแอบหน่อยบ้างปะจ๊ะ
ก็ไม่ได้น้อยแหละครับเพราะว่าคนที่มาติดตามเราหรือว่าชอบเราจริงๆเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าราคาบัตรมันก็มีหลายราคาครับ 6,000 ก็เป็นบัตรที่มีจำนวนน้อยอยู่แล้วแล้วก็เป็นบัตรที่มีของพิเศษให้อะไรเงี้ยครับ
งานนี้แฟนคลับทั้งหลายก็ต้องตามชมตามเชียร์คอนเสิร์ตของลิงน้อยหนุ่มเจมส์กันดูนะคะว่าจะสร้างความมหัศจรรย์ให้ได้ฟินกันขนาดไหน อยู่ในวงการมากว่า 10 ปีนางเอกสายแบ๊วศรีริต้าได้รับบทนางเอกเรียบร้อยใส่ซื่อบ้างแก่นแก้วสู้คนบ้างแต่ไม่อยากจะได้บทนางร้ายให้คนดูได้หมั่นไส้ซักทีเอ๊ะไม่รู้ว่าสาวริต้าอยากมีโอกาสทดสอบบทร้ายเหมือนนางเอกหลายๆคนที่พลิกเล่นร้ายบ้างไหมเนาะ
อาจจะแบบ ไม่ต้องถึงกับร้ายก็มากก็ได้แต่ว่าอยากเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรบ้างอะไรเงี้ยเปรี้ยวๆบ้างอะไรเงี้ย ค่ะก็พูดเอาไว้ก่อนเผื่อว่าผู้จัดจะติดต่อมาอะไรอย่างงี้ให้เราเปลี่ยน character บ้างอะไรอย่างงี้
ช่วงนี้มีประเด็นฮอตให้ได้เคลียร์กันถี่จริงๆสินาหลังจากหนุ่มซื่อโตโน่ภาคินออกมายอมรับว่าห่างกับแฟนสาวแตงโมภัทรธิดา ก็มีหลายคนคาดเดาถึงสาเหตุไปต่างๆ นานาให้โตโน่ต้องตอบทุกวัน แถมตั้งแต่ห่างกันโตโน่ก็มีงานอีเวนต์เข้าเรื่อยๆ จนโดนแซวว่าพอห่างปุ๊บก็งานเข้าเพียบ
ไม่เกี่ยวครับไม่จริงๆไม่เกี่ยวกับตรงนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องห่างหรือไม่ห่าง
ที่แบบว่าห่างกันเป็นเพราะเหมือนโมอยากจะมีกระแสกลับมาแต่พี่โน่ไม่โอเคอะไรก็เลยแบบทำให้เป็นสาเหตุห่างกัน
ไม่เกี่ยวครับพี่
ว่าเราคบกับพี่โมมันเลยทำให้งานเรา drop เหมือนดึงกันลงไป
ผมไม่คิดอย่างนั้นนะพี่ เราโตแล้ว เราไม่ใช่เราไม่รู้ว่าเราทำอะไรไปแล้วมันจะเกิดผลกระทบกับเรายังไงใช่ไหมล่ะ
ก่อนหน้านี้ที่พี่โมให้สัมภาษณ์ว่าในรายการรายการหนึ่งว่าเขาจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ผมเชื่อว่าเขาพูดจริง และทุกครั้งที่ผมพูดไปว่าผมรักเขา ผมก็พูดจริง
โตโน่งานอีเวนต์เข้าเยอะ แต่สาวผิวสีดีกรีนางงามเมย่านนทวันงานอีเวนต์กลับน้อยลง เรียกว่ารายได้หายหลักล้านบาทเลยเชียว แต่เมย่าบอกว่า don't care ค่ะ เพราะว่าหนูขอทุ่มคิวให้งานละครเรื่องแรกของตัวเองก่อนค่ะ
ต้องบอกว่าคือตั้งใจกับละครเรื่องนี้มากนะคะเราก็เลยไม่นึกถึงรายได้หรืออะไรเราพยายามพิสูจน์ตัวเองกับละครตั้งใจทำงานเต็มที่กับละครก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่โสดสนิทก็ดูเหมือนว่าไม้สาวโอโมแป้งอรจิรากลับมาเนื้อหอมฟุ้งอีกครั้ง เพราะแววมาว่ามีหนุ่มๆมารายล้อมทุกวัน แต่ที่เห็นจะมาวินคงเป็นไฮโซแพทริกหม่อมหลวงสรุศักดิ์ศักดิเดชพานุพันธ์ที่กำลังตามขายขนมจีบสาวแป้งอยู่ โอ้อะไรยังไงประเด็นเนี้ยจริงปะคะแป้ง
นี่คือตอนนี้มีแต่เพื่อนยังไม่รีบ รู้จักค่ะ แต่ว่าไม่ยังค่ะ ยังไม่มีค่ะยัง
ส่วนสาวเซ็กซี่โบวี่อัธมาก็โสดแบบสวยๆแต่ไม่รู้ว่าจะโสดสนิทหรือเปล่า เพราะเห็นว่ามีหนุ่มๆคุยอยู่บ้างแล้วด้วยอะ
ไม่ก็คือมันมีบ้างแต่ว่าเรามันอยู่ใน stage ที่ ลักษณะแบบเป็นเพื่อนเป็นอะไรแบบยังไม่ได้มีการพัฒนาอะไรไปเป็นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าตอนนี้เป็นนอกวงการ ใช่ค่ะ
เป็นไงเป็นไง มิ้งบอกแล้วว่ามิ้งจัดให้เพียบ แต่ถ้ายังไม่จุใจ เดี๋ยวช่วงหน้าจัดให้แบบครบคับจอเลยค่ะ
ก็เด็กอะค่ะก็ อย่าจะใส่ใจอะไรเด็กเลยนะคะคำพูดเด็ก
อ๋อควรจะมีเลยค่ะ
ไม่รอช้า ออกสตาร์ทด้วยข่าวของทีมคุณแม่ยังสวย อย่างพี่นานาเรบินา กับพี่พลอยชิดจันทร์กันเลยค่ะ
ไอ้ย่าทำเอางานเข้านะเจี๊ยบสาวเจนี่เทียนโพสุวรรณซะแล้ว หลังสาวนานาไรบีนาเพื่อนซีได้พาลูกฝาแฝดบีน่าบรุกลิน ไปออกรายการของหนุ่มวูดดี้ โดยสองแฝดก็เผยกลางรายการว่านะเจี๊ยบเป็นแฟนนะกึ้งแม่เขาว่าเด็กมักจะพูดความจริงนะคะ เอาหลักฐานชัดๆขนาดเนี้ย คุณแม่นานาจะแก้ตัวยังไงดี
ก็เป็นไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรจะตอบเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเด็กๆพูด ก็เด็กอะค่ะก็ อย่าจะใส่ใจอะไรเด็กเลยนะคะคำพูดเด็กก็ไม่มีอะไร อันนี้เรื่องจริงไม่จริงต้องไปถามเจ้าตัวดีกว่าค่ะ ก็ขำๆอะค่ะเขาเอ็นดูหลานไป พี่เจนนี่สวยนะเจี๊ยบสวยไหม สวยโอเค
ส่วนคุณแม่ลูกดกพลอยชิดจันทร์ที่ไม่มีอะไรให้ต้องเคลียร์มีแต่เรื่องงานละครที่เจ้าตัวเตรียมฟิตหุ่นเปี้ย comeback วงการ
ก็มีโอกาสนะพลอยก็รู้สึกก็ใจเรารักอยู่แล้วใจเราชอบอยู่แล้วแล้วช่วงนี้ก็คือถ้าลูกๆเริ่มโตเริ่มไปโรงเรียนเราเริ่มมีเวลามากขึ้นก็อาจจะมีโอกาสได้มาทำงานมากขึ้น
มีผู้จัดติดต่อมาไหม
ก็ ยังไม่ ผู้จัดยังไม่ได้นั่นแต่ว่าก็มีเจอบ้างนะคะ
ยังอยู่กับข่าวของคุณแม่ยังสาวเมื่อบัวชมพูฟอร์ดมาออกรายการสมาคมเมียจ๋าพร้อมกับคุณสามีและลูกชายคนโตพูดเลยว่าชีวิตของคุณแม่ลูกชาย3คนทำเอาสาวบัวเหนื่อยมากๆจนคิดพับโครงการมีลูกสาวกันเลยทีเดียว
ตอนนี้ยังไม่คิดเลยเหนื่อยอยู่นะคะเพราะว่าน้องสองคนก็เป็นแฝดเพิ่ง2 ขวบค่ะก็ตอนนี้ ไม่คิด <laughs> ตัดใจลูกสาวไปตั้งแต่ได้ลูกแฝดแล้วใช่ไหมคะ
คุณแม่บัวขอปิดอู่ถาวรแต่นักแสดงสาวกระแตสุภักษรขอเป็นคุณแม่แน่นอนแล้วค่ะเพราะแพนจะตั้งท้องในเดือนสิงหาคมนี้
ใช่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  <laughs> ก็ check up
Check up แล้ว
ค่ะ
คือใครอยากมีคุณสามีหรือเรา
คุยกันอยู่แล้วตั้งแต่ตอนก่อนแต่งงานค่ะว่าเมื่อไหร่
จะมีเป็นธรรมชาติหรือแบบอะไรยังไงไหม
คงจะธรรมชาติค่ะเริ่มแรก
กระแตเตรียมเปิดอู่สิงหาคมนี้แน่นอนส่วนว่าที่คุณแม่นุ้ยสุจิราที่มีกำหนดคลอดในอีก3 เดือนข้างหน้าวันก่อนมาเยี่ยมดาวกระจายพร้อมกับคุณสามีปอนชยพลก็เผยว่าตอนนี้มองหาพี่เลี้ยงเด็กไว้แต่เนิ่นๆแล้วจ้าก็ด้วยเหตุผลเนี้ย
อ๋อควรจะมีเลยค่ะเพราะว่า คือไม่มีความชำนาญในการเป็นแม่เลยก็เลยนุ้ยว่าเราควรจะต้องหาผู้รู้จริงๆที่เขามีประสบการณ์นะคะคอยมาสอนก่อนว่าเราควรจะต้องทำยังไงในขั้นตอนที่ถูกต้อง
อันนี้คือเตรียมไว้แล้วใช่ไหม
มองหาไว้แล้วค่ะ
คู่สามีภรรยาข้าวใหม่ปลามันอย่างตู่ภพธรกับสาวนุชบอกเลยว่าหวานฟินจนทะเลหวานฉ่ำกันเลยหลังหนุ่มตู่ควงภรรยาไปลันลาที่เกาะลันตาโอ้ยสาวๆเห็นเป็นต้องร้องไห้หนักมากอีกรอบนะเนี่ย
จริงๆเป็น ไปถ่ายงานแล้วก็เขาติดต่อผ่านมาทางน้องนุชครับก็เลยนุชก็ได้ไปเที่ยวด้วยครับก็สนุกดีครับคือ นานๆทีเนาะที่จะได้ไปทำงานแล้วได้รีแลกซ์จริงๆ
หนุ่มก็มิสเตอร์แซกแมนเรียกว่าตื่นเต้นสุดๆเมื่อตัวเองพร้อมนักดนตรีกลุ่ม The Sound of Siam มีโอกาสโกอินเตอร์โชว์ลีลาเป่าแซกโซโฟนในงานไทยเฟสติวัล 2015 ที่ประเทศญี่ปุ่นว้าวมันต้องอย่างนี้สินักดนตรีไทยเก่งไม่แพ้ใครจริงๆ
ข่าวเยอะประเด็นแยะกันจริงๆเลยนะคะพี่ๆซุปตาเนี่ยงั้นพักเรื่องประเด็นไว้แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอมยิ้มกับสะเก็ดดาวกันนะ
บอกว่าอย่าน่ารักก็บอกว่าอย่าน่ารัก
ของเราเนี่ยครบคับจอทุกรุ่นกับข่าวของรุ่นใหญ่อย่างอาต้อยเศรษฐา
หลังเพิ่งสูญเสียมือกีตาร์อู๊ดสิทธิพรหนึ่งในสมาชิกวง The Impossible ด้วยโรคหัวใจเฉียบพลัน งานนี้อาต้อยเศรษฐาในฐานะนักร้องนำก็เผยความรู้สึกว่ารู้สึกใจหายกับการจากไปของเพื่อนร่วมวง
ครับ ก็ตกใจคือไม่ได้ห่วงเรื่องงานเรื่องอะไรหรอกแต่ว่าเป็นห่วงว่า เออ <coughs> เขาอายุน้อยกว่าอานะ ยังไม่ควรจะถึงเวลาที่จะต้องไป แต่ก็อย่างที่บอกแหล้วครับ คนเราโรคภัยไข้เจ็บมันห้ามกันไม่ได้อะนะ
แน่ รู้นะว่าเตรียมรออมยิ้มกันแล้วใช่ไหมล่ะ แล้วจะรออะไรล่ะ อะไรเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้มาดูรุ่นพี่รุ่นน้องเดอะสตาร์เขาหยอกเอินกันมาหนุ่มกันขอพูดถึงความขยันในเรื่องเรียนของหนุ่มตั้มแต่กลับพูดมาให้ชวนอมยิ้มแบบเนี้ย
เขามีความตั้งใจมาก แล้วก็ไปเรียนบ่อยฮะไปเรียนโอ้ยทุกวันน่ะทุกวันที่ไม่มีเรียนทุกวันที่ไม่มีเรียนครับเขาจะพยายามขยัน แต่วันไหนที่เขามีเรียนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยขยันเท่าไหร่ ไปอยู่ไปบ่อยผมแซวเฉยๆให้คะแนนความขยันนะครับ คือผมต้องบอกว่าถ้าเต็ม10เนี่ย ผมให้9เลย9เต็ม10ลบ9ลบ9ลบ9
บอกว่าอย่าน่ารักก็บอกว่าอย่าน่ารัก อยากจะทำอะไรห้ามหมด ถ้าหากว่ายังรั้นไม่ฟังที่พูดมาก็ลองมาจ้องตาสักวัน ถ้าหากว่าโดนรักอย่ามาหาว่าแกล้งกัน อันนี้ไม่รู้นะผมไม่รับผิดชอบหรอก
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แต่ที่ต้องดูบ่อยๆ ก็คือรายการดาวกระจาย ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้มินก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจากทรี เครื่องประดับจากมิสพิตตี้และสาธิ สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าคือตั้งใจกับละครเรื่องนี้มากนะคะ เราก็เลยไม่นึกถึงรายได้หรืออะไร เราพยายามพิสูจน์ตัวเองกับละครตั้งใจทำงานเต็มที่กับละครก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่โสดสนิทก็ดูเหมือนว่าไม้สาวโอโมแป้งอรจิรากลับมาเนื้อหอมฟุ้งอีกครั้ง เพราะแววมาว่ามีหนุ่มๆมารายล้อมทุกวัน แต่ที่เห็นจะมาวินคงเป็นไฮโซแพทริกหม่อมหลวงสรุศักดิ์ศักดิเดชพานุพันธ์ที่กำลังตามขายขนมจีบสาวแป้งอยู่ โอ้อะไรยังไงประเด็นเนี้ยจริงปะคะแป้ง
นี่คือตอนนี้มีแต่เพื่อนยังไม่รีบ รู้จักค่ะ แต่ว่าไม่ยังค่ะ ยังไม่มีค่ะยัง
ส่วนสาวเซ็กซี่โบวี่อัธมาก็โสดแบบสวยๆแต่ไม่รู้ว่าจะโสดสนิทหรือเปล่า เพราะเห็นว่ามีหนุ่มๆคุยอยู่บ้างแล้วด้วยอะ
ไม่ก็คือมันมีบ้างแต่ว่าเรามันอยู่ใน stage ที่ลักษณะแบบเป็นเพื่อนเป็นอะไรแบบยังไม่ได้ มีการพัฒนาอะไรไปเป็นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าตอนนี้เป็นนอกวงการ ใช่ค่ะ
เป็นไงเป็นไง มิงบอกแล้วว่ามิงจัดให้เพียบ แต่ถ้ายังไม่จุใจ เดี๋ยวช่วงหน้าจัดให้แบบครบคับจอเลยค่ะ
ก็เด็กอะค่ะก็ อย่าจะใส่ใจอะไรเด็กเลยนะคะคำพูดเด็ก
อ๋อควรจะมีเลยค่ะ
ไม่รอช้า ออกสตาร์ทด้วยข่าวของทีมคุณแม่ยังสวย อย่างพี่นานาเรบินา กับพี่พลอยชิดจันทร์กันเลยค่ะ
ไอ้ย่าทำเอางานเข้านะเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย หลายคนบอกว่าสิ้นเดือนเหมือนจะสิ้นใจ แต่มิ้งเองก็คงจะขาดใจเหมือนกันค่ะ ถ้าไม่ได้กระจายกระจายสกู๊ปสุดสิบของหนุ่มเจมส์จิรายุกับสาวเบลล่ารานีให้ทุกคนได้ดูกัน
ลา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  อุ้ยวันนี้ครับเจมใช้เสียงมากไม่ได้ครับเพราะว่าต้องมาซ้อมครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาซ้อมคนเดียวนะครับมาซ้อมกับสาวสวยอีกคนหนึ่งครับแต่ว่าจะเป็นใครนั้นติดตามครับ
แหมเกือบงอนแล้วนะคะเนี่ยก็นึกว่าหนุ่มเจมส์ของเราแอบนัดสาวที่ไหนที่แท้ก็นางเอกคู่บุญสาวเบลล่ารานีหนึ่งในแขกรับเชิญพิเศษของคอนเสิร์ต Magic James The Concert วันนี้ก็เลยนัดกันมาซ้อมร้องเพลงซะหน่อยแต่งานนี้หนุ่มเจมส์ออกตัวเลยว่าช่วงนี้ร้องไห้หนักมากเอ้ยซ้อมร้องเพลงหนักมากเลยอะค่ะ
เราจะคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป ตอนนี้ก็เรียกว่าซ้อมค่อนข้างหนักมากครับวันนี้เนี่ยก็มากับเบลล่าด้วยวันนี้ก็มาซ้อมกันถึง <laughs> เกือบเที่ยงคืนนะครับวันนี้คิวถึงนะครับก็มีทั้งร้องเต้นครับแล้วก็มีโชว์ด้วยยังมีแบบว่าแอบมีละครด้วยที่เล่นบนเวทีกับเบลล่าครับ
ค่ะ ค่ะ ก็แบบมีเล่นละครกันเป็นคล้ายๆ musical หน่อย
เรียกว่าฟินกันเยอะเลยครับ <laughs> จริงๆแล้วมันเป็น ความพิเศษครับที่เจมอยากจะตั้งใจมอบให้กับแฟนๆทุกคนครับ
ว่าแต่เลือกสาวเบลล่ามาร่วมคอนเสิร์ตทั้งทีอยากจะรู้จริงๆว่าสาวคนนี้มีความ magic ยังไงนะหนุ่มเจมส์ถึงได้เลือกให้มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษ
ก็ได้เป็นคนที่สวยที่สุดในโชว์แล้วล่ะครับ
ๆ เพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียว <laughs> สวยกว่าพี่บอยอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าต้องเชิญมาครับเพราะว่าเป็นคนแรกด้วยที่ผมทำงานด้วยในวงการนี้ครับ
ต้องซ้อมแน่นๆเลยอะค่ะก็ไม่อยากให้เจมส์ผิดหวังอุตส่าห์ชวนมา
แค่มาก็สมหวังแล้วครับ ก็มีอย่างที่บอกไปก็มีแบบพี่อย่างพี่บอยต่อพี่เต๋ออะไรอย่างเงี้ยครับที่มาสร้างความสีสันก็ค่อนข้างจะเป็นอันนั้นก็เป็น สร้างความสนุกได้อีกเยอะเลยครับ
แต่จะว่าไปงานนี้แอบมีประเด็นดราม่าเรื่องบัตรคอนเสิร์ตแพงแพงเกินไปอีกแล้วถามจริงแอบหน่อยบ้างปะจ๊ะ
ก็ไม่ได้น้อยแหละครับเพราะว่าคนที่มาติดตามเราหรือว่าชอบเราจริงๆเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าราคาบัตรมันก็มีหลายราคาครับ6,000ก็เป็นบัตรที่มีจำนวนน้อยอยู่แล้วแล้วก็เป็นบัตรที่มีของพิเศษให้อะไรเงี้ยครับ
งานนี้แฟนคลับทั้งหลายก็ต้องตามชมตามเชียร์คอนเสิร์ตของลิงน้อยหนุ่มเจมส์กันดูนะคะว่าจะสร้างความมหัศจรรย์ให้ได้ฟินกันขนาดไหน อยู่ในวงการมากว่า 10 ปีนางเอกสายแบ๊วศรีริต้าได้รับบทนางเอกเรียบร้อยใส่ซื่อบ้างแก่นแก้วสู้คนบ้างแต่ไม่อยากจะได้บทนางร้ายให้คนดูได้หมั่นไส้ซักทีเอ๊ะไม่รู้ว่าสาวริต้าอยากมีโอกาสทดสอบบทร้ายมานางเอกหลายๆคนที่พลิกเล่นร้ายบ้างไหมเนาะ
อาจจะแบบ
สาวเจนี่เทียนโพสุวรรณซะแล้ว หลังสาวนานาไรบีนาเพื่อนซีได้พาลูกฝาแฝดบีน่าบรุกลิน ไปออกรายการของหนุ่มวูดดี้ โดยสองแฝดก็เผยกลางรายการว่านะเจี๊ยบเป็นแฟนนะกึ้งแม่เขาว่าเด็กมักจะพูดความจริงนะคะ เอาหลักฐานชัดๆขนาดนี้คุณแม่นานาจะแก้ตัวยังไงดี
ก็เป็นไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรจะตอบเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเด็กๆเขาพูด ก็เด็กอะค่ะ ก็ อย่าจะใส่ใจอะไรเด็กเลยนะคะคำพูดเด็กก็ไม่มีอะไร อันนี้เรื่องจริงไม่จริงต้องไปถามเจ้าตัวดีกว่าค่ะ ก็ขำๆอะค่ะเขาเอ็นดูหลานไป พี่เจนนี่สวยนะเจี๊ยบสวยไหม สวย โอเค
ส่วนคุณแม่ลูกดกพลอยชิดจันทร์ที่ไม่มีอะไรให้ต้องเคลียร์มีแต่เรื่องงานละครที่เจ้าตัวเตรียมฟิตหุ่นเปี้ย comeback วงการ
ก็มีโอกาสนะพลอยก็รู้สึกก็ใจเรารักอยู่แล้วใจเราชอบอยู่แล้วแล้วช่วงนี้ก็คือถ้าลูกๆเริ่มโตเริ่มไปโรงเรียนเราเริ่มมีเวลามากขึ้นก็อาจจะมีโอกาสได้มาทำงานมากขึ้น
มีผู้จัดติดต่อมาไหม
ก็ ยังไม่ ผู้จัดยังไม่ได้นั่นแต่ว่าก็มีเจอบ้างนะคะ
ยังอยู่กับข่าวของคุณแม่ยังสาวเมื่อบัวชมพูฟอร์ดมาออกรายการสมาคมเมียจ๋าพร้อมกับคุณสามีและลูกชายคนโต พูดเลยว่าชีวิตของคุณแม่ลูกชาย3คนทำเอาสาวบัวเหนื่อยมากๆจนคิดพับโครงการมีลูกสาวกันเลยทีเดียว
ตอนนี้ยังไม่คิดเลยเหนื่อยอยู่นะคะ เพราะว่าน้องสองคนก็เป็นแฝดเพิ่ง2 ขวบ
ไม่ต้องถึงกับร้ายก็มากก็ได้แต่ว่าอยากเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรบ้างอะไรเงี้ยเปรี้ยวๆบ้างอะไร ค่ะก็พูดเอาไว้ก่อนเผื่อว่าผู้จัดจะติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยให้เราเปลี่ยน character บ้างอะไร
ช่วงนี้มีประเด็นฮอตให้ได้เคลียร์กันถี่จริงๆสินาหลังจากหนุ่มซื่อโตโน่ภาคินออกมายอมรับว่าห่างกับแฟนสาวแตงโมภัทรธิดา ก็มีหลายคนคาดเดาถึงสาเหตุไปต่างๆนานาให้โตโน่ต้องตอบทุกวัน แถมตั้งแต่ห่างกันโตโน่ก็มีงานอีเวนต์เข้าเรื่อยๆ จนโดนแซวว่าพอห่างปุ๊บก็งานเข้าเพียบ
ไม่เกี่ยวครับไม่จริงๆไม่เกี่ยวกับตรงนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องห่างหรือไม่ห่าง
ที่แบบว่าห่างกันเป็นเพราะเหมือนโมอยากจะมีกระแสกลับมาแต่พี่โน่ไม่โอเคก็เลยแบบทำให้เป็นสาเหตุห่างกัน
ไม่เกี่ยวครับพี่
ว่าเราคบกับพี่โมมันเลยทำให้งานเรา drop เหมือนดึงกันลงไป
ผมไม่คิดอย่างนั้นนะพี่ เราโตแล้ว เราไม่ใช่เราไม่รู้ว่าเราทำอะไรไปแล้วมันจะเกิดผลกระทบกับเรายังไงใช่ไหมล่ะ
ก่อนหน้านี้ที่พี่โมให้สัมภาษณ์ว่าในรายการรายการหนึ่งว่าเขาจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ผมเชื่อว่าเขาพูดจริง และทุกครั้งที่ผมพูดไปว่าผมรักเขา ผมก็พูดจริง
โตโน่งานอีเวนต์เข้าเยอะ แต่สาวผิวสีดีกรีนางงามเมย่านนทวันงานอีเวนต์กลับน้อยลง เรียกว่ารายได้หายหลักล้านบาทเลยเชียว แต่เมย่าบอกว่า don't care ค่ะ เพราะว่าหนูขอทุ่มคิวให้งานละครเรื่องแรกของตัวเองก่อนค่ะ